สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ วันนี้อ้าว
อุ้ยพี่นายมาพี่นายมา
พี่นายโพธิบุกบริษัทมนโอม
ไม่ได้เปิดให้เข้าด้วยนะรออยู่
เอา
เปิดให้อย่างดี
สู้เจ้าไทยยังกันไทยยาสิบ่
ครับครับสู่ช่องสอนแล้วครับ
ถ่ายเจ้านี่แหละ
ถ่ายเจ้าอะไร
ไอแมทด้วยนะเออก็มีแล้วครับสู่ช่องสอนแล้วครับเอาวันนี้ผมมามีเอก
มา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 
มีเอกสารด่วนนะครับ
เอาเอา
ฝากนายวุฒิไปถึงสภกกตูมนะครับ
เอา
นะครับ
เอกสารด่วน
เดี๋ยวพี่เอาเอกสารด่วนให้นายวุฒินะเอาถือหน่อย
เอาเอกสารอะไรนะ
หึ
เอกสารอะไรทุกคน
ครับมาเนี่ยตรงจานจังเลยแล้วตรงจานจังเลย
เอากล้องแกเข้าไหม
มีเอกสารมาหาผมบ่
เอ๊ะ
มีเอกสารจากสภ.กกตูมมาถึงนายโพธินะคะ
เอาแล้วทีนี้
มาเอกสารอะไร
เอกสารอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เลย
เดี๋ยวรอพี่นาที
ตอนแรกอะว่าจะมาปริ้นเอกสาร
อ่า
ว่าจะมาขอปริ้นเอกสาร แล้วพี่นาทีเอาเอกสารมาให้ผมซะงั้น
อืม
ข้างในนี้มันจะเป็นแผ่นไดรฟ์
อ่า
แผ่นไดรฟ์แล้วก็รูปภาพประกอบสำนวนฝากให้ท่านร้อยเวรธนการที่เราจะให้พบเดี๋ยวพี่โทรหาท่านเอง
อ๋อ
ให้ท่านร้อยเวรแล้วก็ให้ท่านร้อยเวรธนการอ่าธนการมอบให้แก่อ่าร้อยเวรอดิศักดิ์
เราไม่ไปด้วยกันบ่
เอาพี่ติดอยู่ตรงนี้
อืม โอเค
เพราะว่าพี่แจ้งแจ้งพี่โทรไปแจ้งละให้เราเข้าไปเลย
โอเค โอเค อันนี้
นี่
อันนี้ฝากปริ้นออกมาอย่างละแผ่นได้ไหม มันมีสักสี่สักห้าแผ่นนั่นแหละ
อันนี้บอก
เออ
ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวก็ได้ไปไปไปถึงแปดทีก่อนเขียนเรื่องอะไรขอนาที
ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับผม จะไปสพกกตูม
เดี๋ยวพี่เองก่อน
นะคะ
ครับ
อ๋อ
จะไปสปกตูมนะคะ
ไปสพกกตูมครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็
ว่าจะไปกินน้ำเย็นซะหน่อย
ไปกินถึงสพเลยเหรอคะ
เออ กินน้ำเย็นซะหน่อย น้ำอยู่ตรงนั้นมันเย็น ก็เลยว่าจะไปกินน้ำเย็นครับ นี่แหละสาเหตุที่กลับมาด่วนครับ
อ
อื
ม
พอดีพี่นาทีโทรมาเมื่อกี้
ืม
น้ำที่สพคงจะเย็นเย็นเนาะ
ครับผมนะ ก็รอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ใช่
ไปก็บ่อยากเมื่อสำใดดอกแต่ว่ามันต้องกลับมา
อืมติ อืม
ครับดำเนินการตามขั้นตอน
ธุระด่วน
ตามนั้นแหละ ไม่อยากไปสำใดเลยเนาะสพเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นสถาน
เออ
แม้น
ที่ที่ไม่อยากไปใกล้เลยนะคะ
ใช
ถ้าไม่จำ
เออ
่
เป็น
แต่ก็จำเป็นต้องไป
ใช่
ต้องไปไปรักษาสิทธิ์ตัวเอง
ใช่
ครับ เป็นยังไงเงาอยู่ปะ
เหงา
เหงาเงียบเงียบเงาเงา
ฮะ
เขียนถึงถึงอ่า
โอ้เงียบเหงาเนาะ
ร้อยเวรธนา
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นกลับมาบ่ยากดอก
อดิศักดิ์ จากนาที
เออ เพิ่นก็สิแล้วล่ะ
อันนี้เอาอ่างก็อิดิ
เออ
อันพี่นายมาแต่พุ่นบอก
สออะกอสักดอเด็ก
แมน
สระอีการัน
มาจะพุ่นกินเขาวอันเที่ยงปุ๊บมาเลย
ใช่
โอ้เดินทาง
ใช่ไหม
ประมาณสองชั่วโมงแน่นอนค่อยออกมาเที่ยง
ตรง
อื
จ้า
สองชั่วโมงนิด
ม
อืม
ๆออกมาเที่ยงแล้วก็แล่นตรงมานี่เลย
บินตรงมากกอก
เขียนก็ซื้อบัก
แมน
เลยเหรอคะ
แน่งนะ
อื อืม
ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
นี่แหละ จากพี่ที
ตรงนี้ก็มีแต่
เรียง
กล่องบุญค่ะ
ใหญ่ๆหน่อย
กล้องนี่
อ๋อ
เยอะมาก
เยอะมาก
อันนี้คือแกะไปแล้วอีกส่วนหนึ่งนะ
ร้อยเวร
ส่วนเยอะๆเลย
อันนี้คือมดแล้วบ่นี่บ่
ใช่
ปาด
จริงๆถ้าถ้านับรวมกันทั้งหมดอะเยอะมากเต็ม
เยอะกว่านี้อีก
อื้อหื
ตรงนี้เลย
อันนี้คือมาทุกวัน
อ นี่ก็แม่นบ่นี่
นั่นของพี่ชัย
โอ้ของบุญนะพี่น้อง
จากคุณนาที
ใช่
โอ้โห เยอะจริงๆ
หลักฐานข้างใน
สุดยอด สิโปรยเมดอยู่บ่นี่บ่นี่โปรยไปเลยเนาะ
ก็โปรยต้องต้องโปรยให้หมด
อ่า ต้องหมดเนาะ
อุ้ยเฟิร์นเราฮอดว่านอนเบิดอยู่แล้ว
จากคุณนาที
บ่หมดก็ว่าเป็นหยังโปรยอยู่นั่นเดี๋ยวเราค่อยจะไปเก็บเอา
อ่าหลักฐานอยู่ด้านในครับ
แม้นบางคันแห่ง
หลักฐานคดี
เออ
สะดวก
ค่อยสิเอากระเป๋าใหญ่ๆไป
ว่าทุกคนเอาคันโหมได้
โอ
เออ
้
เราต้องเราต้องมีจ้องคนละคัน
โอ้สิเอาคันโฮมมาจริงๆแล้วบอกโอ้
มา
วางวางแผน
อ่ะ
กดกด
แล้วนะ
ได้
กดถ่ายรูปไปหน่อยนะ นี่เป็นหนังสือนะครับหนังสือแจ้งความนะ
โอเค
แจ้งความไปถึงสื่อสื่อหนึ่งหลักฐานอยู่ข้างในนี้หมดแล้ว คลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนะ
อืม
เป็นภาพของเรา แล้วก็เป็นภาพหลักฐานที่ทางร้อยเวรขอมา
อืม
อืม
เราก็มาแกะให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหลักฐานนะครับ ถึงร้อยเวรอ่าท่านอริศักดิ์แล้วก็ท่านธนการนะครับ เดี๋ยวพี่ประสานงานหาท่านอีกทีหนึ่งฝากนายโพธิไปนะให้ท่านหน่อย ถ้ามีอะไรคันเหลือโทรหาพี่นะเราก็โทรมาหาพี่พี่คุยกับท่านเอง
โอเคครับผม
นะครับ ก็จะดำเนินคดีกับสื่อสื่อหนึ่ง
ผมค่ะ
ค่ะ
ที่ลงข่าวบิดเบือน แล้วก็เอาภาพพี่ไปลงโดยที่ไม่รับอนุญาตโดยผ่านหน้ากล้องหน้ารถของคุณทำให้เราเสียหาย
แล้วก็ทำให้เสียหายด้วยเนาะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะดำเนินคดีกับเขานะเราแค่ตั้งข้อกล่าวหา ส่วนคุณจะผิดหรือผิดคุณก็ไปให้การกับเจ้าที่ ไปสู้ที่ชั้นศาล
ค่ะ
แล้วก็หลักฐานที่ทางทางร้อยเวรต้องการก็มีอยู่ข้างในนี้หมดแล้วหลักฐานนะครับ
อืม
ที่เราต้องการที่เราจะเอาไปให้ท่านในวันนี้นะพี่ครับ ก็ฝากนายโพธิไปนะครับผมติดภาระที่ต้องดูแลที่นี่คงไม่ได้ไปนะครับแต่ผมโทรคุยแต่ส่วนนายโพธิไปเนี่ยนาทีก็เป็นเรื่องของนายโพธิ
ค่ะ
นะตรงนั้นอันนั้นเราไม่ก้าวไก่ายกัน
อืม
อ๋อ
โอเค
แต่ของเราก็คือมีเรื่องของเราตรงนี้นะจะดำเนินการกับสื่อสื่อหนึ่ง
อืม
นะครับ สื่อสื่อนั้นก็คงจะไม่เอ่ยชื่อเขาเนาะก็
ค่ะ
ค่ะ
ให้เป็นเรื่องของเจ้าที่นะ ส่งฟ้องอัยการอยู่ที่ว่าอัยการจะส่งฟ้องหรืออยู่ที่ท่านหรือที่ของท่าน แต่เราแค่มีหน้าที่เอาหลักฐานไปเสริมไปเพิ่มเพิ่มให้ท่านพอ
อืม
เราจะดำเนิน เรื่องเอาเรื่องถึงที่สุด
แล้วมี
อืม
นะครับ
รับกระเช้าไหมฮะ
กระเช้าไม่รับไหว้ไม่เอาครับ
เงินสด
เงินสดเท่านั้นนะครับ
อ
อืม
จะเอาเงินไปทำบุญ
ืม อื
อ
อ่
ม
ื
านะ
มแจ๋ว
โอเคไหมครับ
ยอด
อืม
ก็เราต้องปกป้องสิ่งของเราคนเรานะครับ เรามีกฎหมายนะครับ ปกป้องสิ่งของเรา เราแค่ปกป้องสิ่งของเรานะครับ ตรงนี้ ก็ฝาก FC ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับนะในเคสนี้ก็จะเป็นเคสกรณีตัวอย่าง
ค่ะ
ให้กับสังคมไม่ใช่ว่าคุณคิดคุณจะไปถ่ายใคร
ค่ะ
คุณจะเอาใครลงโดยพละการโดยที่ไม่ขออนุญาตนะครับ มันไม่ได้เพราะกฎหมายไม่ออกมาแล้วนะครับ
ใช่
เห็นว่าปรับล้านหนึ่งมั้งเนาะ
โอ
โห
้
เห็นว่าปรับล้านหนึ่ง
โอ้ทางนั้นทางนั้นผมมีแววแล้วเนี่ย
สูงสุดหนึ่งล้านบาทใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ผมมีแววจะได้หนึ่งหนึ่งล้านบาท
อ่าถึงร้อยเวรอริศักดิ์นะครับจากคุณ
โอ้
ตอนนี้มีอยู่หนึ่งล้านแล้ว
นทีครับหลักฐานคดี นะอ่าก็ดีก็เดี๋ยวมอบให้นายโพธิ
ครับผม
อ่ะ
โอเคครับ ยังไม่แปดนาที ถ้าเกิดผมมีอะไรขาดเหลือผมบอกพี่ได้เนาะ
ได้ครับโทรมาให้เลย
อ่าหนึ่งแสนบาทผมขาดอยู่นะฮะตอนนี้
อ่ะ
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะ
ผมขอได้ไหม
ก็ ก็เรา เราก็ฝากนายโพธิไปนะ
ครับผม
ฝากนายโพธิไป
บินตรงมาเลยครับ
ครับบินตรงมาเลยครับ บินตรงมา
ครับ
มาจากอ่านู่นเลยพอดีเมื่อเช้าพอดีท่านโทรมาหาพี่ให้ให้ให้นายเข้าไปเพราะว่าท่านว่างห้องนี้นะให้นายให้ไปก็ท่านก็ได้ความเป็นธรรมแหละ
อื้อหือ คุณเหลือคำเลย อืม
ค่ะ
นะ
ครับผม
ก็ได้ฟังฟังมาแล้วก็ห้ามคุยกับท่านดู
ดีครับ
เดี๋ยวพี่โทรหาท่านอีกทีก่อนไป
โอเคครับ
เนาะก็เป็นกำลังใจให้ผมกับนายโพธิด้วยนะครับ กองทัพด่านหน้านะครับ ด่านไหนไม่รู้ครับผมนะครับ วันๆไม่ไปไหนครับ ไปจะโรงพักวันๆอยู่จะโรงพักนะครับ
ตั้งแต่ผมรู้จักกับพี่นี่แหละ
เออ
พี่นาที
เหรอ
ตั้งแต่ผมรู้จักกับพี่นั้นรู้สึกว่า
เออไปจะโรงพัก
ไปบ่อยเหลือเกิน
ไปแต่ลงพักแล้ว
ไม่จำเป็นเราไม่ไปครับโรงพักนะครับ ผมขอไปโรง
ไม่อยากจะไปเลย
ไปโรงแรมบ้างได้ไหมหรือไปโรงเรียนก็ได้
เออ
หรือไปอะไรที่มันน่าไปฝั่งนี้ได้ไหมไม่ใช่ไปจะโรงพักโรงพัก คือไม่ใช่เราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของเรา
ค่ะ
ปกป้องสิทธิ์ของเราเราไม่ไม่รักษาสิทธิ์ของเราเนาะเพราะว่าเราถูก อ่าสื่อสื่อหนึ่งนะ
ใช่
อ่าลงข่าวบิดเบือนนะครับ แล้วก็ในกรณีที่อ่าลุงเข้าไปบอกว่าอย่าถ่ายนะครับ ผมไม่อยากให้ถ่ายถ่ายนะครับกรุณา
อืม
อืม
กลับนะครับ เขาก็ไปหาว่าลุงไม่ผลักอกเขา
อืม
อืม
นะครับตั้งข้อเขาตั้งข้อหาให้กับลุงได้ผมก็ตั้งข้อหาให้กับเขาได้เช่นกัน
ทั้งทั้งที่ อืม
ส่วนจะผิดจะถูกก็ไปแก้ตัวในชั้นศาลกับร้อยเวรนะครับ ก็ให้คุณรู้บ้างว่าสิ่งที่คุณทำกับลุงกับป้าในระยะเวลาสองปีเนี่ยลุงอาจจะยอมคุณแต่ผมไม่ยอมคุณแน่นอนนะครับ ผมมีเวลาให้คุณทั้งปี
โอเคค่ะ
นะครับเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็
ครับผม
นะครับขอบคุณนายอาทิตย์
ขอจบ
โอเคค่ะทุกคน
ด้วยนะเดี๋ยวพี่
ครับผม
สำหรับ
เดี๋ยว
โชคดี
คลิปนี้ก็
พี่โทร
นะคะทุกคน
ยินดี
เดี๋ยวพี่
ฝากไว้เพียงแค่
ครับผม
ประสานงานไปให้นะให้ติดต่อให้แล้วก็เดี๋ยว
นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ถึงก็ต้องหา.